สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีตุลว่าเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอ่าอันดับแรกเลยคือเรื่องการงาน อันดับที่สองเรื่องการเงินนะคะ อันดับที่สามเรื่องความรัก อันดับที่สี่สุขภาพร่างกาย นะคะ ในชาวราศีตุลนี้นะคะ อันดับแรกคือเรื่องการงาน การงานของคนเกิดราศีตุลให้ระวังหนึ่งเรื่องอารมณ์นะคะ การมีปากเสียงนะคะ ในช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน แต่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงานก็ถือว่าคุณไปได้ดีนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ทุกอย่างคุณมีทางออก แต่ถ้าคุณมีเจ้านายที่เป็นเพศตรงข้าม คุณก็ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ แต่คุณก็เจรจาหรือว่ามาปรับความเข้าใจกันได้ นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ให้ระวังเรื่องคดีความหรือหุ้นส่วน อาจจะมีการแบล็กเมล์เราหรือว่าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นอะไรไม่โปร่งใสในเรื่องการเงินนะคะ ลูกค้าอาจจะติดติดขัดขัดเรื่องการเงิน แต่สุดท้ายคุณก็เคลียร์ได้และลงตัว สำหรับชาวราศีตุล อ่าเรื่องการเงินการเงินของคุณนะคะเดือนนี้ถือว่าการเงินของคุณก็ไปได้สวย นะคะ คนที่ช่วยเหลือคุณต้องเป็นรุ่นน้องนะคะ ผู้หญิงผู้ชายที่เป็นรุ่นน้อง แล้วก็ เราขัดสนอะไรเราก็เข้าหารุ่นน้องหรือรุ่นลูกนะคะ เขาจะช่วยเหลือเราได้ นะคะแล้วก็ ยังไงคุณก็ลงตัวแบบวินาทีสุดท้าย คุณมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะนะในเรื่องเงินทอง ถ้าคนเสี่ยงโชคก็ให้ไปเสี่ยงกับรุ่นน้องนะคะ ที่เป็นผู้ชาย หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว รุ่นน้องจะเป็นคนที่ช่วยเหลืองานคุณได้ดีมาก ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือต้องผิวขาวๆเลยนะให้การสนับสนุนในเรื่องการงานของคุณดีมากสำหรับชาวราศีเมถุน ความรักความรักช่วงนี้ยังยียวนกวนประสาทกันนะคะ ระวังการมีปากเสียงสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว เพราะว่าเรื่องการเงินของคุณช่วงนี้หมุนหัวติ้วเลยนะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้ แต่หมุนยังไงคุณก็ผ่านไปได้ในเรื่องการเงิน หรืออาจจะสับสนวุ่นวายหน่อยในเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกต่างฝ่ายต่าง ต่างนอนต่างฝ่ายอาจจะคือแบบมีธุระเรื่องการงานถึงได้พูดคุยกัน ถ้าไม่มีก็คือต่างฝ่ายต่างเงียบ สำหรับชาวราศีตุลสุขภาพร่างกาย ให้ระวังเกี่ยวกับ ช่องท้องเข่าหลังขา นะคะ แล้วชาวราศีตุลข่าวดีอีกอย่างคือ คุณอาจจะมีอะไรที่ได้พูดคุยกับแฟนสาวของคุณคนที่คบหาดูใจกัน คุณอาจจะมีเกณฑ์ วิวาแบบสายฟ้าแลบก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีตุล นะคะ แล้วก็ทางแก้ของชาวราศีตุลก็คือ ไปถวายอาสนะหมอนคู่น้ำปล่อยปลามั่งกี่ตัวก็ได้นะคะ ตามกำลังกายและกำลังเงินของคุณนะคะ ก็คือชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะเพราะคุณเรื่องการงานคุณอาจจะใจร้อนนิดนึง ใจเย็นแล้วคุณจะผ่านไปได้ตั้งสติให้ดีนิดนึงนะคะแต่ทุกอย่างมีทางออกค่ะ พี่ดาขอขอบคุณมากๆสำหรับ คนที่มาดูคลิปพี่ดานะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ